ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ และได้กวาดต้อนเอาชาวลาวเข้ามายังประเทศไทย เมื่อมาถึงเมืองนครราชสีมาได้มีชาวลาวส่วนหนึ่งขอตั้งถิ่นฐานปักรกรากอยู่ที่เมืองปักธงชัย ต่อมาหลวงสงครามได้แยกครอบครัวชาวลาวไปสร้างหมู่บ้านใหม่อีกแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าบ้านหนองหัวลิง ครั้นเวลาอีกไม่นานภายหลังจากศึกย่าโมชาวบ้านที่ถูกกวาดต้อนเพื่อเอากลับไปเวียงจันทร์มีผู้คนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งได้แยกตัวและเดินทางย้อนกลับมายังเมืองปักธงชัย จากนั้นก็ได้แยกย้ายไปตั้งบ้านเรือนขึ้นมาใหม่โดยมีชื่อว่าบ้านดู่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เหตุที่ได้ชื่อว่าบ้านดู่ก็เพราะสภาพแวดล้อมที่มีต้นประดู่อยู่หลายต้น และที่สำคัญบ้านดู่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ซึ่งนำมาจากเวียงจันทร์ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดโพสี สำหรับแขกผู้มาเยี่ยมเยียน เมื่อได้ก้าวย่างเข้าไปในหมู่บ้าน ทุกท่านจะได้พบกับการต้อนรับอันแสนอบอุ่น ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนท่านจะพบกับวิถีชีวิตอันงดงามที่เกิดจากการน้อมนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ลำคลองซอสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านดู่มาหลายชั่วอายุคน ตลาดนัดชุมชนที่ท่านสามารถเลือกช็อป ชิมและชมสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมายหลากหลายชนิด เมื่อมาพักค้างคืนที่บ้านดู่ ยามเช้า ท่านจะได้พบกับมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงไหล ร่วมทำบุญตักบาตรกันกับชาวบ้าน หลังอาหารเช้าท่านจะได้เข้าเยี่ยมชมการจุกสีไหมหรือการย้อมไหมภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดมานานนับร้อยปี อีกทั้งจะได้พบเห็นกระบวนการทุกขั้นตอนของการผลิตผ้าไหม รวมไปถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และจะได้พบเห็นความสวยสดงดงามของผ้าซิ่นคั่น ตลอดทั้งผ้าบาติกภูมิปัญญาชาวบ้าน สีสันที่แต่งแต้มบนผืนผ้าที่ท่านอาจอดใจไม่ไหว จนต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไป นอกจากนี้ท่านจะได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหรือโฮมของเก่า สถานที่เก็บรวบรวมวัตถุสิ่งของที่บรรพบุรุษชาวบ้านดู่เคยใช้มาในอดีต กราบสักการะพระพุทธรูปสำริดศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปี ไปเยี่ยมชมลานจักสานภูมิปัญญาดั้งเดิม เลือกซื้อธงหางว่าวของที่ระลึกที่มีมากด้วยเรื่องราวของความเป็นมา และสุดท้ายยามเย็นท่านจะได้อิ่มบุญร่วมสวดมนต์สรพัญญะกับกลุ่มผู้สูงวัย ก่อนที่จะเดินทางกลับด้วยความประทับใจมิรู้ลืม